สวัสดีครับ teacher pete นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูในข้อสอบ กลางภาคปลายภาคฟิสิกส์ม .ห้า เทอมหนึ่ง เรื่องการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะครับสำหรับเอกสารประกอบการเรียนในครั้งนี้นะครับน้องๆสามารถดาวน์โหลดที่คำบรรยายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมมาดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับ วัตถุหนึ่งเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย มีแอมพลิจูดแอมพลิจูดเนี่ยนะครับกำหนดให้เป็นตัว A แล้วกันนะครับ ความถี่คือตัวแปร f เลยนะ รอบต่อวิแสดงว่าหน่วยถูกแล้วนะ วัตถุจะมีความเร่งสูงสุดเท่าไหร่ก็คือหา A max นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวจดสูตรเข้าไปก่อนนะครับ ใช้บ่อยนะ A max เท่ากับโอเมก้ากำลังสอง A นั่นเองนะครับ ถ้าเป็น amplitude นะครับ อันนี้ใส่เครื่องหมายลบไปด้วยนะ A max ถ้า choice ไม่ติดลบ ก็ตอบเป็นบวก ถ้า choice ติดลบก็ตอบติดลบด้วย ติดลบนี้บ่งบอกถึงเคลื่อนที่ทิศทางตรงข้ามกับระยะทางนะครับความเร่งที่ทางตรงข้ามกับระยะทางเลยติดลบนะ ทีนี้นะครับเรามาแทนค่าเลยนะครับ A max เท่ากับ โอเมก้าก็เปลี่ยนเป็นสอง พาย f หรือสอง พายส่วน t ก็ได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นโอเมก้ากำลัง สอง a แล้วกันนะครับโอเมก้าอ่ะ teacher ปึ๊บเป็น f ก่อนนะอ้าว f กำลัง สอง a กระจายกำลังสองไปกลายเป็นสี่พายกำลังสอง f กำลัง สอง a นั่นเองนะครับพายกำลังสองนั้นนะครับก็ติดไว้ก่อนแล้วกันนะครับส่วน f ก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วนพายกำลังสองนี้เพราะว่าเป็น f กำลังสองนะกำลังสองเข้าไปนะครับแล้ว amplitude ของเราก็คือเป็นสิบเซนก็เปลี่ยนเป็นเมตรก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนั่นเองนะครับเพราะว่าสิบเซนเป็นเมตรก็เอาร้อยหารเนาะตัดตัดปุ๊บเออก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเชื่อก็ตัดไปปุ๊บปุ๊บคำตอบคือ ศูนย์จุดสี่ เมตรต่อวินาทีกำลังสองนั่นเองนะครับตอบข้อที่หนึ่งได้เลยนะต่อไปนะครับเราไปดูข้อที่สองกันเลยนะครับความเร็วสูงสุดก็คือหา V max นั่นเองนะครับผมของวัตถุที่กำลังแกว่งแบบ simple harmonic นั้นนะครับค่าในการแกว่งก็คือตัวแปร t ใหญ่นะครับ amplitude ก็คือตัว a นั่นเองนะครับจะมีค่าเท่ากับข้อใดนะครับก็จะหา v max นะอ่ะจดสูตรไปก่อนนะใช้บ่อย v max เท่ากับโอเมก้าคูณ a นะครับซึ่งโอเมก้านั้นก็เปลี่ยนเป็นสองพายส่วน t แล้วกันนะเออเดี๋ยว teacher เขียนสูตรเต็มก่อนแล้วกันเดี๋ยวเพื่อนบางคนตามไม่ทันนะครับอันนี้เป็น v max สูตรว่าโอเมก้า a โอเมก้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นสองพายส่วน t และ amplitude นะครับผมสองพายส่วน t ใหญ่ก็คือเป็น ศูนย์จุดสอง amplitude ของเราก็คือสองเซนติเมตรหรือเอาร้อยหารเปลี่ยนเป็นเมตรก็คือเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง เมตรนั่นเองนะครับผมนี้เลยนะจากนั้นเนี่ย teacher ก็อาจจะ ทำให้ทศนิยมหายไปก่อนนะครับโดยการคูณร้อยแล้วกันเพราะว่ามีสองตำแหน่งใช่ไหมข้างบนอ่ะเออเวลาคูณร้อยปุ๊บทศนิยมจะหายไปสองตำแหน่ง ข้างล่างเนี่ยมีหนึ่งตำแหน่งคูณร้อยเข้าไปกลายเป็นยี่สิบเนาะเพราะว่าศูนย์เกินมาตัวหนึ่งนะครับ คราวนี้สองตัดเลยได้สิบ นะครับผมสองหารสิบได้เป็น ศูนย์จุดสอง พายหน่วยเป็นเมตรต่อวิอ้าวแต่ choice กลายเป็นเซนติเมตรไงอ่ะเปลี่ยนให้เป็นเซนนะครับคูณร้อยเข้าไปนะครับก็จะกลายเป็นยี่สิบพายเซนติเมตรต่อ วินั่นเองเปลี่ยนให้เป็นเซนก็คูณร้อยเข้าไปแค่นั้น ต่อข้อที่สามไปเลยนะครับผมต่อไปนะครับเราไปดูข้อที่สามกันเลยนะครับอนุภาคหนึ่งเคลื่อนที่แบบ ฮาร์โมนิกอย่างง่าย ในช่วงกว้างในช่วงกว้างคือ amplitude นั่นเองนะครับความถี่เป็น f จงหาความเร็วเมื่อการกระจัดเป็นหนึ่งคือหาความเร็วที่ระยะ x นั่นเองอันนี้นะครับจะเป็นหาการหาความเร็วที่ระยะใดนะเราจะมีสูตรว่าโอเมก้า square root a กำลังสองลบ x กำลังสองนั่นเอง นะครับใช้สูตรนี้นะอ่ะ teacher เข้าสูตรนี้ไปก่อนนะเขียนซ้ำอีกรอบหนึ่งจะได้จำได้นะครับ a กำลังสองลบ x กำลังสองซึ่งโอเมก้านั้นนะครับเดี๋ยวเราแปลงออกมาเป็นสูตรเป็นสอง pi f เพราะว่าโจทย์ให้ f มาเนาะ teacher แปลงสูตรเลยเป็นสอง pi f square root a เนี่ยเป็นสองกำลังสอง x ระยะการกระจัดเป็นหนึ่งกำลังสองนะครับผม f เป็นห้านะครับ root สี่ลบหนึ่งนะครับ กลายเป็นห้าคูณสองเป็นสิบพายเนาะแล้วก็เป็น root สามนั่นเองนะครับข้อนี้นะก็ตอบข้อที่สองได้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับไปดูข้อที่สี่กันเลยนะครับวัตถุชิ้นหนึ่งติดอยู่กับปลายข้างหนึ่งสปริงซึ่งยาวสปริงเนี่ยหมายถึงว่าสปริงเนี่ยยาวสองเมตรและมีปลายข้างหนึ่งตึงอยู่กับที่นะครับแล้ววัตถุชิ้นนี้วางอยู่บนพื้นราบเกลี้ยงและกำลังเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย นะครับมีความเร็วมากสุดก็คือเป็น Vmax นั่นเองนะครับผมและมีการกระจัดจากจุดสมดุลมากที่สุดก็คือ amplitude เพราะเป็นการกระจัดที่มากที่สุดอัตราเร็วเชิงมุมเป็นกี่เรเดียนต่อวิก็คือหา โอเมก้านั่นเองนะครับโอเมก้าคืออัตราเร็วเชิงมุมนั่นเอง นะครับซึ่งเราจะหาโอเมก้านั้นเรารู้ Vmax ใช่ไหมครับใช้สูตรเลย Vmax เท่ากับโอเมก้า A นั่นเองนะครับ Vmax คือสองโอเมก้าคือไม่ทราบ A คือ ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะจะหาโอเมก้าก็ย้าย ศูนย์จุดห้า ไปหาเลยคูณสองล่างคูณสองบนทำให้ส่วนเป็นหนึ่งนะเพราะว่าเวลาคูณสองปุ๊บส่วนจะเป็นหนึ่งทันที เท่ากับสี่เรเดียนต่อวินาทีนั่นเองตอบข้อที่สี่ได้เลยจะเห็นว่าสองเนี่ยเขาให้มาแบบหลอกๆนะครับไม่ได้ใช้นะให้เราไปใช้สูตรนี้ได้เลย นะครับผมต่อไปนะครับเราไปดูข้อที่ห้ากันเลยนะครับผม รถทดลองติดสปริงลวดสปริงเลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายด้วย amplitude อันนี้คือตัวแปร A นั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับมีความถี่เป็น f นะครับจงคำนวณหาความเร็วสูงสุดก็คือหา v max นั่นเองนะครับ แน่นอน V max มีสูตรเดียวนะ เข้าสูตรเลย V max เท่ากับ omega A นั่นเองนะครับ omega นั้นเราเปลี่ยนเป็นสอง pi f แล้วก็ A นั่นเองนะครับ อ่ะคราวนี้ teacher แทนค่านะสอง pi f คือสองนะครับ amplitude คือ A นะ เปลี่ยนเป็นเมตรดิสิบห้าส่วนร้อยหรือตอบเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตรนั่นเองนะครับผม แค่นี้เองนะ ค่อยๆแทนค่าไปนะสองคูณสองเป็นสี่คูณศูนย์จุดหนึ่งห้านะครับผม มันก็เป็นพายสี่คูณสิบห้าได้หกสิบเนาะ แต่มีทศนิยมสองตำแหน่งกลายเป็น ศูนย์จุดหก พายหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับ ต่อข้อที่สี่ จริงๆแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าเรื่อง simple harmonic เนี่ยไม่ได้ยากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจำสูตรได้ แล้วก็ตัวแปรแต่ละตัวเนี่ย เรารู้ว่าตัวแปรแต่ละตัวคืออะไร แค่นั้นเอง ต้องรู้สูตรนะครับผม
ข้อที่หกนะครับ รถทดลองติดปลายลวดสปริงเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะครับ มีแอมพลิจูดตัว A นะ มีความถี่เป็น F จงคำนวณหาความเร่งสูงสุด อ้าว คราวที่แล้วเราก็จบไปแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยว teacher ก๊อปมา ใครไม่ได้เขียนก็เขียนสูตรไว้ข้างๆนะครับ สูตรใช้บ่อยนะ ใช้ในการข้อสอบแน่นอนนะครับ อ่ะ หาความเร่งสูงสุดใช่ไหมครับ ก็เลยใช้สูตรว่า A max เท่ากับโอเมก้ากำลังสอง A นั่นเอง ไม่ต้องเอาเครื่องหมายลบมานะ เพราะว่า choice ไม่ติดลบเลย ไม่ต้องเอามาหรอก พายก็เปลี่ยน อ่า โอเมก้าเปลี่ยนเป็นสอง พาย f ทั้งหมดกำลังสองแล้ว amplitude นะครับ ก็จะกำลังสองไปนะเป็นสี่พายกำลังสอง f กำลังสอง a นะครับ พายกำลังสองเนี่ย ไม่รู้นะติดไว้ก่อนนะครับ f เป็นความถี่นะครับ เป็นสองกำลังสองแล้วก็ a นะครับผม a a แทนค่าเลยนะ a เป็นเท่าไหร่เอ่ย amplitude ข้อนี้ amplitude ก็คือเป็นสิบห้าเซนติเมตรนะ เปลี่ยนเป็นเมตรด้วยนะครับ ก็เป็นส่วนร้อยนะทำเป็นเมตรอ่ะก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตรนั่นเองนะครับ เชื่อแทน amplitude เข้าไปเลยปึ๊บ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับผมอ่ะคราวนี้คิดเลขนะครับ เป็นสี่พายกำลังสอง สองกำลังสองเป็นสี่คูณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ครับ ทีนี้นะครับข้อนี้ก็เป็นสี่พายกำลังสองเนาะอันนี้สิบห้า สี่ หกสิบทดสอบตำแหน่งกันเป็น ศูนย์จุดหก แล้วก็หก สี่ ยี่สิบสี่ เป็น สองจุดสี่ พายกำลังสอง ตอบข้อที่สี่ได้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับเราไปดูข้อที่เจ็ดกันไปเลยนะครับผมเขาบอกว่าวัตถุสิ่งหนึ่งเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย amplitude คือ A นะแต่ดูหน่วยเดี๋ยวเห็นว่าหน่วยเป็นเซนติเมตรให้เราไปเป็นเมตรก่อนนะครับก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนั่นเองเอาร้อยหารนะครับมีความเร่งก็คืออันนี้เป็น A max นะวัตถุนี้มีความสั่นกี่รอบคือหา F เป็นเท่าไหร่นั่นเองก็เข้าสู่นี้เลย A max เท่ากับ โอเมก้ากำลังสอง A A max เป็นสิบ โอเมก้าเปลี่ยนเป็นสอง pi f ทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ A นะครับอ่ะจากนั้นก็จะกำลังสองเป็นวงเล็บกลายเป็นสี่ พายกำลังสอง f กำลังสองแล้วก็ a นั่นเองนะครับผม ทีนี้เนี่ยจาก choice เนี่ยเนาะ ก็ติดพายไว้นะครับ ทีนี้เนี่ย teacher ก็อาจจะบอกว่าอันนี้เป็นสี่พายกำลังสอง f กำลังสองต้องการหานะ a คือ amplitude amplitude เท่าไหร่เอ่ย ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ อ่ะทีนี้นะค่อยๆแก้สมการไป อันนี้เนี่ย ทำไงดีเนาะย้ายสิบกับ ศูนย์จุดหนึ่ง ย้ายมาหารก่อนแล้วกันนะคูณเนี่ยไปหารนี้เลยนะเป็นสี่พายกำลังสอง f กำลังสองนี้เอาแค่นี้ก่อน อันนี้หารกันเลยนะครับโดยการคูณสิบบวกคูณสิบล่างให้ส่วนเป็นหนึ่งนะกลายเป็นหนึ่งร้อย เอ่อสิบคูณสิบได้หนึ่งร้อย ศูนย์จุดหนึ่งคูณสิบได้หนึ่งนะครับ แล้ว teacher ก็เอาเจ้าสี่พายกำลังสองย้ายมาหารเนี่ยเป็น f กำลังสองอะ ตอนแรกย้าย ศูนย์จุดหนึ่ง มาหารก่อนต่อไปก็ย้ายสี่พายกำลังสองมาหารเนาะจะได้ไม่งงนะหา f ตัวเดียวนะครับก็เลยใส่ root เข้าไปนะ root อย่างนี้ ถอด root เลย root ร้อยได้สิบ สี่ถอด root ได้สองแล้วก็พายนั่นเอง นะครับผม อ้าวสองตัดอีก กลายเป็นห้าส่วนพายนั่นเองนะตอบข้อที่สี่ไปเลยนะครับต่อไปนะครับไปดูข้อที่แปดกันเลยนะครับผม เขาบอกวัตถุ simple harmonic นะครับมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ตำแหน่งสมดุลนะจำไว้นะครับนี่เป็น Vmax มีคาบก็คือตัว t นั่นเองนะครับถามว่าขณะที่วัตถุมีความเร็วเป็นสามเซนติเมตรต่อวิอันนี้ไม่ได้สูงสุดนี่ นะครับเป็นความเร็วใดๆนะ ก็คือหาระยะตรงนี้เองนี่ตรงนี้ตรงนี้ใช้สูตรนี้ นี่หาระยะใดๆนี่หาระยะ x ข้อนี้ x เป็นเท่าไหร่นะครับอ่ะฟิสิกส์ต้องตั้งคำถามนะ vx เท่ากับ omega square root a กำลังสองลบ x กำลังสองนี่ นะครับ vx เนี่ยต้องการหาโอเมก้า รู้ได้นะเพราะมันสองพันส่วน t amplitude รู้ยัง อ้าวข้อนี้ไม่รู้ amplitude นี่นะ นะครับเดี๋ยวเราไปหา amplitude จากสูตรที่ว่า vmax เท่ากับโอเมก้า a ก่อนละกันนะครับ ซึ่ง vmax เนี่ยเรารู้แล้วเป็นห้าโอเมก้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นสองพายส่วน t แล้วกันเพราะว่าอะไรครับโจทย์ให้ t ใหญ่มาเห็นไหม amplitude ไม่ทราบอ่ะคราวนี้ค่อยๆแทนค่านะครับ t ใหญ่ก็คือเป็นสองพาย a ตัดตัดอ้าว a เลยกลายเป็น ห้านั่นเองนะครับห้าหน่วยเป็นอะไรดี หน่วยเป็นเซนนะครับเพราะว่าโจทย์ให้มาเป็นเซนนะก็ตอบเป็นเซนไปเลยแล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับตรงนี้เนี่ย vx เนี่ยคือเป็นสามโจทย์ให้มาแล้วเนาะโอเมก้าก็เปลี่ยนเป็นสองพายส่วน t ใหญ่เนาะ ส่วน a ก็คือเป็นห้า x คือให้หานะ x เป็นเท่าไหร่นะครับ อ่ะค่อยๆแทนค่าไปนะ t ใหญ่เนี่ยเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับก็คือเป็นสองพาย root นะครับทีนี้นะครับอันนี้เนี่ยยกกำลังสองสองข้างเนาะ root จะได้หายไปนะครับก็เอาสามกำลังสอง นะครับถ้าติด root นะยกกำลังสองสองข้าง root จะได้หายเนาะอันนี้ก็จะกลายเป็นเก้าอันนี้กำลังสอง root หายเนาะ กำลังสองนะอันนี้กลายเป็นยี่สิบห้าครับห้ากำลังสองอ่ะอันนี้ root ตัดกำลังสองไปแล้วนะลบ x กำลังสองสลับที่ซ้ายขวาเลย ยี่สิบห้าลบเก้านะครับ x กำลังสองกลายเป็นสิบหกนะครับผมอ่ะทีนี้นะครับ x ตัวเดียวเนาะเลยกลายเป็น root สิบหกหรือตอบเป็น สี่เซนติเมตรนั่นเองนะครับข้อนี้นะก็เลยตอบข้อที่สี่ไปเลย นะครับผม ต่อไปนะครับไปดูข้อที่เก้ากันเลยนะครับ สมการการเคลื่อนที่ของวัตถุ simple harmonic นะครับเป็นดังนี้นะ ให้หาความถี่การเคลื่อนที่เป็นกี่รอบต่อวิก็คือหา f นั่นเองนะครับ ปกติแล้วนะครับ สมการเคลื่อนที่ของฮาร์โมนิกนั้นจะมีสูตรว่านี้ x เท่ากับ a sin omega t อ่ะเดี๋ยว teacher เขียนสูตรเข้าไปเพิ่ม คือสูตรเนี่ยบางโรงเรียนอาจจะเป็น cos นะ บางโรงเรียนอาจจะเป็นไซน์ขึ้นอยู่กับว่าโจทย์ด้วยนะครับ แต่ x เนี่ยคือตัวเริ่มต้น ดังนั้น x ก็ทำให้เหมือนกับโจทย์ละกันนะครับ ในที่นี้นะให้เราจดสูตรเพิ่มไปว่า x เท่ากับ a sin omega t เข้าไปอีกสูตรหนึ่งด้วยนะครับอ่ะทีนี้นะครับเขาบอกให้หาเลยนะ รอบต่อวิใช่ไหมหาความถี่ f เป็นเท่าไหร่ ซึ่งความถี่ในสูตรของใครโอเมก้าเห็นไหมฮะนี่สูตรนี้ teacher เขียนสูตรแล้วนะโอเมก้าเท่ากับสอง พาย f ซึ่งโอเมก้าเนี่ยตรงนี้เพราะอยู่ข้างหลังไซน์เห็นไหมฮะโอเมก้าเป็น สิบสองจุดห้าหก สองพายพายเป็น สามจุดหนึ่งสี่ ใช้เปลี่ยนพายเป็น สามจุดหนึ่งสี่ นะเพราะดู choice เนี่ยเป็นจำนวนเต็มนะครับอ่ะคราวนี้ teacher ก็คิดเลขนะเป็น หกจุดสองแปด ทีนี้คูณอยู่เนี่ยย้ายไปเป็นหารเลยนะครับแล้วตัดเลยนะปั๊บปั๊บกลายเป็นสอง ตอบข้อที่สองเลยนะครับผม
ข้อที่สิบนะครับแขวนมวลหนึ่งร้อยกรัมที่ปลายข้างหนึ่งสปริงที่มีมวลน้อยมากแล้วดึงมวลออกจากตำแหน่งสมดุลนะครับอ่ะสมมติว่ารูปนะแขวนมวลก็คือแขวนเป็นแนวดิ่งแล้วกันนะครับอย่างนี้ปึ๊บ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 แล้วเขาก็ดึงลงมาอีกปึ๊บตรงนี้หนึ่งร้อยกรัมระยะดึงลงมาเป็นสิบเซนติเมตรก็คือระยะนี้จะเป็นระยะที่ไกลที่สุดแล้วสปริงเนี่ยก็เด้งขึ้นเด้งลงในช่วงระยะห่างตรงนี้นะครับอันนี้เป็น amplitude เนาะก็ใช้หน่วยเป็นเมตรแล้วกันนะครับก็เอาร้อยหารออกนะครับแล้วปล่อยอัตราเร็วเชิงเส้นขณะที่ผ่านตำแหน่งสมดุลก็คือผ่านตรงนี้ตำแหน่งสมดุลคือตรงนี้ตรงนี้นะก็เป็น Vmax โจทย์ให้หาเลย Vmax เป็นเท่าไหร่ค่าเป็น สอง v ก็คือเป็น t ใหญ่นั่นเองนะครับทีนี้นะครับผมเราจะหา v เนาะ Vmax ใช้สูตรนี้นะอ่ะเข้าสูตรเลย Vmax เท่ากับ omega a omega เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นสอง พายส่วน t ใหญ่คูณ a นะครับอ่ะทีนี้นะครับผมพายเนี่ยนะครับอืมดูจาก choice เนี่ยรอก่อนแล้วกันนะเออเดี๋ยวค่อยแทนค่าทีหลังสุดนะครับ t ใหญ่ก็เป็นสองนะ amplitude ก็คือระยะที่ดึงลงมานะครับเป็น ศูนย์จุดหนึ่งนั่นเองตัดพวกพระดูจาก choice ประกอบเนี่ยพายเป็น สามจุดหนึ่งสี่ นะครับแล้วก็คูณกับ ศูนย์จุดหนึ่ง เข้าไปคำตอบคือ ศูนย์จุดสามหนึ่งสี่ นะเพราะว่ามีทศนิยมตำแหน่งละนะครับคูณอีก ศูนย์จุดหนึ่ง ปุ๊บกลายเป็นสามตำแหน่งเลยนะครับจากสองตำแหน่งกลายเป็นสามตำแหน่งก็อันนี้โดนเลื่อนเข้าไปอีกนะสองตำแหน่งคูณหนึ่งตำแหน่งก็จะกลายเป็นสามตำแหน่งนะครับหน่วยเป็นเมตรต่อวิก็เลยตอบข้อที่หนึ่งไปเลยนะครับผมข้อที่สิบเอ็ดนะครับสปริงเบาเส้นหนึ่งมีค่านิสปริงนะก็คือค่า K นั่นเองนะครับผูกติดกับมวลหนึ่งกิโลกรัมก็คือ M เนาะซึ่งวางอยู่บนพื้นผิวเกลี้ยงดังรูปเมื่อดึงวัตถุสปริงออกจากตำแหน่งสมดุลไประยะทาง ยี่สิบเซนติเมตรก็คือระยะ x นั่นเองนะครับต้องเปลี่ยนหน่วยด้วยนะครับ
อืมก็คือ ศูนย์จุดสอง เมตรนั่นเองโอ้อันนี้ก็คือ amplitude เลยก็ได้นะครับเพราะว่าระยะที่ดึงออกไปมากที่สุดแล้วแหละนะครับเป็นระยะทาง ศูนย์จุดสอง เมตรนะครับแล้วปล่อยมือให้เคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายจงหาอัตราเร็วเมื่อผ่านตำแหน่งสมดุล ผ่านตำแหน่งสมดุลนั้นก็คือเป็นการหาความเร็วสูงสุดนั่นเองนะครับ ซึ่งความเร็วสูงสุดนั้นนะครับอ่าจากที่เราจบครั้งที่แล้วนะที่เชื่อไปลากมาก่อน ปึ๊บ อืมก็สรุปสูตรนะครับจดสรุปสูตรขึ้นมา หาสมุดมาหนึ่งเล่มนะครับแล้วก็จดตาม teacher ลงไปนะครับผมปึ๊บอย่างนี้ อ่ะความเร็วที่ตำแหน่งสมดุลนะครับก็คือเป็นความเร็วสูงสุดนั่นเองนะครับซึ่ง V max เราจะมีสูตรว่าโอเมก้า A และโอเมก้านั้นนะครับก็จะมีสูตรว่า root คมนั่นเองนะครับจำไว้นะ root k ส่วน m หรือ root คม นะครับมีสูตรนี้เพิ่มมาอีกสูตรนึงละอันนี้เป็นของสปริงนะครับอ่ะแปลออกมาเลยเป็น root คมนั่นเองเพราะโจทย์ให้ k กับ m มานะนอกจากนี้โอเมก้ายังมีสูตรว่าสอง pi f กับสอง pi ส่วน t เหมือนเดิมนะครับ amplitude นะครับก็คือเป็น ศูนย์จุดสอง ไปเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะคราวนี้ teacher แทนค่าเลยนะ v max เท่ากับ root k ก็คือค่าคงที่สปริงนะครับยี่สิบห้านะครับ m ก็คือเป็นมวลนะมวลเท่าไหร่เอ่ยอันนี้ มวลเป็นหนึ่งนะครับแล้วก็คูณกับ ศูนย์จุดสอง นะครับ root ยี่สิบห้าคือห้านะคูณ ศูนย์จุดสอง คำตอบก็คือเป็นสิบแต่อย่าลืมว่ามีทศนิยมแบบหนึ่งตำแหน่งคือ หนึ่งจุดศูนย์ เมตรต่อวิตอบข้อที่สองได้เลยนะครับต่อไปนะครับเราไปดูข้อสิบสองกันเลยนะครับสปริงเบาอันหนึ่งมีค่านิสปริงนะคือค่า K นั่นเองนะครับ ผูกกับสปริงมวลหนึ่งกิโลกรัมซึ่งวางบนพื้นราบผิวเกลี้ยงดังรูปเมื่อดึงวัตถุสปริงออกจากตำแหน่งสมดุลระยะทางสามสิบอันนี้ก็คือค่าที่ดึงออกไปนะเป็นค่าที่ไกลที่สุดละของการที่ในครั้งนี้คือ ศูนย์จุดสาม นะครับเพราะว่าเป็นการที่แบบครั้งแรกนะจะไกลที่สุด และปล่อยมือความเร่งสูงสุดเท่าไหร่ก็คือหา A max นั่นเองนะครับซึ่ง A max ของเรานั้นนะครับจากที่เราจดไปนะสูตรครั้งที่แล้วเราจดไปก็คือมีสูตรว่า โอเมก้ากำลังสอง A นั่นเองซึ่งโอเมก้านั้นนะครับเราจะให้สูตรว่ามี root คมกำลังสองแล้วก็ amplitude นะครับผม กำลังสองเจอ root root หายนะอ่ากลายเป็นแบบนี้นะครับจากนั้น teacher แทนค่าเลย k เข้าที่สปริงก็คือเป็นหนึ่งร้อย A คือ amplitude นะครับ amplitude ที่เคลื่อนที่ออกไปก็คือเป็นระยะทาง ศูนย์จุดสาม M ก็คือเป็นมวลนะครับวัตถุนี้มีมวลเท่าไหร่เอ่ยมวลหนึ่งกิโลกรัมนั่นเองนะครับคูณกันเลยนะกลายเป็นสามสิบเมตรต่อวินาทีกำลังสองจะเห็นว่าความเร่งเนี่ย มีค่าสูงมากเลยนะครับตอบข้อที่สามได้เลยนะ ต่อไปนะครับไปดูข้อสิบสามกันเลยนะครับ ค่านิสปริงคือค่า k เหมือนเดิมนะครับนี่ค่านิสปริงนะค่า k วางอยู่บนพื้นผิวราบปลายข้างหนึ่งตรึงไว้และปลายอีกข้างหนึ่งมีมวลสี่กิโลกรัมคือค่า m นะครับติดไว้เพื่อออกแรงดึงวัตถุแล้วปล่อยวัตถุให้เคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายจงหาคาบคาบก็คือตัวแปร t ใหญ่นั่นเองนะครับ t ใหญ่ก็คือเป็นคาบซึ่งคาบนั้นหาได้จาก สูตรสองพายส่วนด้วย t นะครับและโอเมก้ามีสูตรว่า root คมนั่นเองนะครับนี่จับสูตรคู่กันเลยนะโอเมก้ามีสองสูตรตอนนี้ root คมกับสองพายส่วน t นั่นเองจากนั้นนะครับหา t ใหญ่ใช่ไหม teacher ก็สลับที่ซ้ายขวาเลย m เนี่ยหารอยู่ขึ้นไปเป็นคูณแล้วก็ k หารอยู่ลงไปหารนี้ หารขึ้นไปเป็นคูณแล้วก็คูณลงมาเป็นหารนี้นะ เสร็จแล้วนะครับจากนั้นนะ teacher แทนค่าเลยสองพาย root m คืออะไร m อ่ะ m คือสี่ ส่วน k นั้นมีค่าเป็นสองพายทั้งหมดกำลังสองนี้นะ สองพายทั้งหมดกำลังสองนะครับถอด root เลยสี่ถอด root มาได้สอง และสองพายกำลังสองถอด root มาได้สองพายนะครับกำลังสองจะ root หายไปนะตัดตัดตอบสองวินาทีนะครับตอบข้อที่สองไปเลยนะครับผม ต่อมานะครับข้อที่สิบสี่กันเลยนะครับผมเขาบอกว่ารถทดลองมวลห้าร้อยกรัมก็คือตัว m นะครับ m เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เอาพันหารเนาะ ติดอยู่กับปลายสปริงดังรูปเมื่อดึงด้วยแรง F นะครับมีแรง F นะทิศขนานกับพื้นทำให้สปริงยืดออกเป็นระยะ x นะครับดึงออกไปสิบเซนแล้วปล่อยให้เคลื่อนที่กลับไปกลับมาบนพื้นผิวเกลี้ยงแบบฮาร์มอนิกอย่างง่ายจงหาค่าเท่าไหร่ก็คือหาตัวแปร t ใหญ่เป็นเท่าไหร่นั่นเอง x ในที่นี้ก็คือ a นั่นเอง amplitude เพราะเป็นระยะไกลที่สุดในการเคลื่อนที่ในครั้งนี้อีกแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเราไม่รู้ k เลยเห็นปะเราก็หา t ด้วยซึ่ง t เนี่ยหาได้จากสูตรนี้ที่เราพิสูจน์ออกมาแล้วแหละ นะครับเดี๋ยวที่จะพิสูจน์ใหม่แล้วกันนะครับโอเมก้าเท่ากับสองพายส่วน t นะพิสูจน์ใหม่ โอเมก้าคือ root คมนะครับผมสองพายส่วน t คูณไขว้เลยจะหา t ใหญ่ใช่ไหมครับย้าย m ขึ้นไปคูณแล้วก็ย้าย k ลงไปหานี้ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย m เรารู้แล้วมวลอ่ะแต่เรายังไม่รู้ k เลยไปหา k ก่อนนะ จะหา k เนี่ยเดี๋ยวเราใช้สูตรเลยนะครับสูตรว่า f เท่ากับ kx อ่ะจดสูตรเพิ่มเข้าไปเลยนะครับว่า f เท่ากับ kx f ก็คือแรงนะครับ k ข้างที่สปริงแล้วก็ x คือระยะที่ยืดออกไปนั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้แทนค่านะ f เท่ากับ kx f เนี่ยก็คือเป็นที่โจทย์ให้มาครับเป็นห้า k เป็นค่าที่สปริงนะส่วน x ก็คือระยะยืดสปริงก็คือเป็น สิบเซนเนี่ยใช้งานไม่ได้ต้องไปเป็นเมตรก่อนเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนะครับเพราะว่าโจทย์ให้มาเป็นนิวตันต้องไปเป็นเมตรด้วยนะครับ จากนั้นนะ teacher เนี่ยก็ย้ายมาเป็นหารนี้เลยนะครับจากนั้นคูณสิบล่างคูณสิบข้างบนให้ทศนิยมหายไป k เลยกลายเป็นห้าสิบ ศูนย์จุดหนึ่งคูณสิบกลายเป็นหนึ่งตอบห้าสิบนิวตันต่อ เมตรนั่นเองพอได้ค่า k ปุ๊บไปแทนในฝั่งซ้ายมือนะ t เลยกลายเป็นสองพายนะครับ root m ก็คือมวลนะครับ มวลเท่าไหร่เอ่ยมวลเป็น ศูนย์จุดห้า นะเอาพันหารออกนะครับ k ข้างที่สปริงนะก็คือเป็นห้าสิบ จากนั้นนะครับเราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมีทศนิยมเนาะ teacher อาจจะคูณสิบบนคูณสิบล่างให้ทศนิยมหายไป นะครับกลายเป็นสองพาย root ศูนย์จุดห้าคูณสิบได้ห้าส่วนห้าร้อย ห้าตัดได้หนึ่งได้ร้อย ร้อยตัดเหลือเป็น สิบนั่นเองนะครับถอด root หนึ่งร้อยออกได้สิบ นะครับจากนั้นนะครับไปแอบดู choice นะอ่ะ พายมีค่าเป็น สามจุดหนึ่งสี่ ศูนย์ในสิบ ไม่ต้องเอาแม่สองไปตัดกับสิบนะ เดี๋ยวจะเลขยากขึ้นนะครับ อ่ะทีนี้คูณเข้าไปกลายเป็น หกจุดสองแปด ส่วนสิบ ส่วนสิบเนี่ยทศนิยมเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่งจากสองก็กลายเป็นสามตำแหน่งนี้นะครับ หรืออาจจะตอบเป็น ศูนย์จุดหกสาม ก็ได้นะครับ ข้อนี้นะก็ตอบข้อที่หนึ่งได้เลยนะครับ ก็สำหรับข้อนี้เนี่ยเราต้องไปหาค่า k นะจากสูตรที่ f เท่ากับ kx แล้วก็แทนค่าลงไป แล้วก็ค่อยคิดเลขนะครับผม ต่อไปนะครับไปดูข้อที่สิบห้ากันเลยนะครับลวดสปริงอันหนึ่งวางบนพื้นเกลี้ยงปลายด้านหนึ่งยึดติดกับกำแพงรูปเดิมๆนะปลายที่เหลือมีมวลหนึ่งกิโลกรัมติดไว้ทำให้เกิดการสั่นฮาร์โมนิกอย่างง่ายวัดคาบได้นี่คือตัวแปร T ใหญ่นั่นเองนะครับแรงในหน่วยนิวตันที่กระทำต่อวัตถุ เมื่อห่างจากสมดุลเป็นระยะ ศูนย์จุดสอง เมตร ก็คือหาแรงนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นระยะ x นั่นเองนะครับทีนี้จะหาแรงเนี่ยเราจะมีสูตรนี้ F เท่ากับ เค เอ็กซ์ ใช้สูตรนี้เข้ามาช่วยนะอ่ะฟิสิกส์เนี่ยเริ่มต้นคำถามนะครับแต่ปัญหาคือเลยไม่รู้ k ใช่ไหมไปหา k ก่อนจากสูตรไหนดีโอเมก้าเท่ากับสองพายส่วน t แล้วกันใช้สูตรนี้เพราะอะไรครับเพราะเรารู้ค่ามันเองนะครับส่วนค่า k เนี่ยไม่รู้นะเอามาจากสูตรนี้โอเมก้าเปลี่ยนเป็น root คมอย่างงี้ root คมนะ k คือคอควาย m คือมอม้า root คมนะครับสองพายส่วน t นะจากนั้นนะครับเราจะหา k ก่อนนะ teacher เนี่ยอาจจะยกกำลังสองสองข้างนะครับเพื่อให้ square root หายไปนะครับผมนี่ยกกำลังสองสองข้างอย่างนี้เลยปึ๊บปึ๊บเอ้ยมี root ด้วยมี root ด้วยอ่ะเพราะยังไม่ได้ถอด root เนาะกำลังสองไปนะครับ root หายเลยกำลังสองไปนะกลายเป็นสี่พายกำลังสองส่วน t กำลังสองนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับเราแทนค่าตัวแปรลงไปนะ m เนี่ยคือมวลนะโจทย์ให้มามวลเป็นเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งนั่นเองนะครับสี่พายกำลังสองส่วน t ใหญ่นั้นก็เปลี่ยนเป็นสองพายส่วนห้าทั้งหมดกำลังสองนี้ k ส่วนหนึ่งได้ k นะครับสี่พายกำลังสองนะอันนี้ส่วนหลักใช่ไหมครับหาหลักเนาะไม่ไม่หาอย่างนี้สองพายส่วนห้าทั้งหมดกำลังสองนี้หาหลักเลยนะครับจากนั้นนะครับเป็นสี่พายกำลังสองเนาะจากนั้น teacher ก็จะกำลังสองไปกลายเป็นสี่พายกำลังสองส่วนยี่สิบห้านะครับสองกำลังสองเป็นสี่พายกำลังสองแล้วก็ห้ากำลังสองเป็นยี่สิบห้าเนาะจากนั้นนะครับเจอเครื่องหมายหารเป็นเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนตัดตัดตอบ k เป็นยี่สิบห้านิวตันต่อเมตรนี่ได้ k ละเอา k ที่ได้เนี่ยไปแทนในฝั่งซ้ายมือสุดเลยปึ๊บอย่างนี้ปึ๊บนะครับดังนั้นนะครับเราจะหา f เนาะ f เท่ากับ k k คือยี่สิบห้า x คือระยะยืดหกสปริงนะ x คือเป็น ศูนย์จุดสอง นี่นะครับยี่สิบห้าคูณสองเป็นห้าสิบอย่าลืมว่ามีทศนิยมแบบหนึ่งตำแหน่งนะครับยี่สิบห้าคูณสองธรรมดาก่อนนะแล้วก็ใส่จุดที่หลังนะครับโหลดเป็นนิวตันนะตอบข้อที่หนึ่งได้เลยนะครับผม